ใครใช้คนถือกล้องนี่บ่
เอาน้ำเย็นไม่ตู้เย็นมาใส่มันจังหั่น มันจังกรอบดีค่ะเย็นเท่าไรแห้งกรอบค่ะ
เย็นเท่าใดแห่งกรอบนะคะ อันนี้เทคนิคอีกเหมือนกันค่ะ เทคนิคของคุณยายไทยบ้านเยอะ
เอาน้ำเย็นๆใส่ เออน้ำเย็น
ไป
มันจะได้กรอบ
มันจะได้กรอบ ต้องน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นกับน้ำอุณหภูมิห้องผสมกัน มันจะได้กรอบ ถ้าใช้น้ำเย็นมันจะกรอบมาก
แห้งเย็นแห้งกรอบ
ยิ่งเย็นยิ่งกรอบ ไม่เอาน้ำแข็งเลยอะแม่
มันหลั่นละลายเลย
มันน่าละลายป่ะ
เอาไปแช่อันถ้าเฮ็ดอันนั้นผักบุ้งทอดกรอบขายบ่เขาต้องเอาไปแช่อัน เฮ็ดแล้วเอาแป้งนี่ไปแช่ในถัง เวลาแขกมาซื้อเฮา
ถัง หยังถังเปล่า
ถัง น้ำแข็งนั่นติ
โอ้คือว่าถังเปล่า
บ่แล้วแช่ถังน้ำแข็งตะกี้ใส่ในตู้เย็นก็ได้เวลาลูกค้ามาซื้อเขาก็หยิบมาทอดเลย
เออ
มันจะกรอบอร่อย
มันคือเทคนิคใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้บอกเทคนิคหมดเลย
เอาบวกก็ดีเลย
รอบหน้าไม่ต้องมีคนดูแล้ว
ไผสิเฮ็ดกินก็ไปเฮ็ดติล่ะคันเฮ็ดได้ว่า
เออ
คันสนใจก็เอาไปเฮ็ดกิน
สนใจก็เอาไปทำกินทำขายได
แต่จะทำได้หรือไม่แค่นั้นแหละจะกรอบคือเขาบ่เท่านั้น
้ จะกรอบเหมือนเขาไหม มันต้องอยู่ที่ใจเราด้วย ใส่ใจนะคะ ดูแม่ประกาศนี่ ขยี้แป้ง คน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  เหมือนได้ออกกำลังกายอย่างหนึ่งอ่ะแม่คนแบบออกกำลังกายซายแอล
อะไร
ซายแอลน้ำเลย
อะไรอะไรอะไร
อร่อยอร่อย
อ้าวก็ทำผักบุ้งทอดกรอบกับลูกสาวที่ร้านชาบูเนาะ
เออ
ร้า น
ร้านอะไรชื่อร้าน
ลูกสาว
ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเนี่ยซากุระ
ซากุโระ
โล
เอ
ซากุระเหรอวะ
อ
ซากุระแถวจอมทองค่ะ
แถวไหนคะจอมทองเท่าไหร่คะ
จอมทอง10จอมทอง9จ้ะร้านอยู่ตรงนั้นเลยริมถนน
จอมทอง 9 ซากุโระอยู่ตรงนั้นนะคะ ติดถนนใหญ่
ขายราเมงขายราเมงขาย
ขายราเมงนะคะ
ยำปลาแซลมอนอะไรเนี่ย
อร่อย
เขาทำ
เตรียมทอดค่ะ เตรียมน้ำมันก่อน
เอาน้ำก่อนเอาน้ำมันออกก่อนน้ำ
เอาน้ำมันออกก่อนนะคะ
มันเก่าต้องทอด
น้ำมันเก่าไม่ทอดแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำเราเปลี่ยนน้ำมันใหม่
เอาน้ำมันใหม่ทอดเท่านั้น
เอาแม่อันนั้นมันเอาไว้กองดิกองกากอะ
บอลมาขันใจมันหมดเอาจังไปเฮจะฟองเอาไป ไปเทน้ำมันเก่าแล้วก็ขึ้น ใช่ไม่ได้ จะทอดมันจะได้ แบบนี้แหละแบบนี้แหละ ทอดมันจะดำ
อะไรคะ ใช้น้ำมันใช้กระทะนั้นเหรอคะ ใช้กระทะนู้นก็ได้ไหมแม่ กระทะบ้านเยอะแยะ
เอากระทะไหม้มาใส่
กระทะใหม่
กระทะตุ่นละบักดำๆเนี่ย
ปักดำๆนี่บอ
ฝืนใส่นี่
มันจังแสบ
กระทะดำนี่แซ่บ
กระทะมีตำนานใช่ไหมแม่
กระทะสมัยเก่า
มีตำนานใช่ป่ะ
ทอดของ ว่ากระทะมันทอดเลย
อาจารย์จะยางว่อนไปว่อนมาอีหยังเนี่ยนี่จะก็ฟ้าวเนี่ยทอคอยยืนทาย